สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะเอาเทคนิควิธีการถ่ายภาพง่ายๆด้วยมือถือ ใครก็สร้างรายได้ได้ด้วยจากการถ่ายภาพกล้องมือถือของเรานะครับ ซึ่งเป็นภาพง่ายๆนะครับ ง่ายๆง่ายมากๆ เน้นขายไม่ได้เน้นสวยนะฮะต้องขอพูดย้ำไว้นะครับว่าเน้นขายไม่ได้เน้นสวย แล้วก็ เป็นอีกหนึ่งช่องทางเลือกหนึ่งที่สามารถที่จะให้ใครก็ได้ ไม่ได้เป็นช่างภาพก็ได้นะสามารถทำภาพขายออนไลน์ได้นะครับ แต่ในส่วนนี้ไม่ได้แปลว่าภาพแนวเนี้ยจะขายได้ดีหรือดีที่สุดแต่มันขายได้เรื่อยๆ โดยที่เอาจากประสบการณ์ของตัวเองที่ทำภาพแนวนี้แล้วขายได้ดีที่สุดนะครับ มาแชร์ให้ฟังกันนะครับ คือหลายๆคนเนี่ยอาจจะพบเจอปัญหานะครับ คือเรามีกล้องมือถืออย่างเงี้ย แล้วเราก็ถ่ายภาพแบบแนวชัดๆทั่วไปส่งขายภาพนก ภาพวิว ภาพอะไรก็ตามที่ถ่ายด้วยมือถือนะ แล้วบางทีเนี่ย อาจจะเบลอบ้าง อาจจะมีปัญหา noise ปัญหาฟิล์มอะไรอย่างเงี้ยทำให้ส่งไม่ผ่านกันเยอะ ตัวผมเองก็เจอ ก็ประสบพบเจอเหมือนกันนะครับ ก็คือ มีทั้งรูปที่ผ่านบ้าง ไม่ผ่านบ้าง รูปชัดบ้าง ไม่ชัดบ้างนะครับ วิธีการที่ผม ใช้แก้ไขปัญหานี้นะครับ อันนี้คือเราพูดถึงภาพแนวชัดนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะ นี่ นะครับ ผมก็ซื้อขาตั้งมือถือมาอันนึงนะฮะ ใช้สำหรับเวลาถ่ายอันเนี้ย ใช้ได้ดีเลยนะมันเป็น3ขาของผมมันตั้งได้อย่างนี้ เนี่ยวิธี เดี๋ยวผมทำให้ดูวิธีตั้งใช่ไหมสมมุติว่าเราถ่ายเนี่ยตุ๊กตาตัวเนี้ย เราก็เอามือถือใส่ลงไปแล้วเราก็ตั้งเวลาไว้สัก3วิ5วิอะไรก็แล้วแต่แต่ว่ามันจะโอกาสที่จะเบลอน้อยมากนะครับถ้าเราไม่ได้ไปถ่ายกลางแจ้งหรือว่าแบบ ถ่ายที่แบบลมมัน เยอะๆแล้วมันทำให้ส่ายอย่างเงี้ย โอกาสที่จะเบลอก็น้อยมีโอกาสที่จะส่งผ่านเยอะขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ไม้อีกรอบนึง นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เราเนี่ย ถ้าเกิดว่าคลิปนี้สั่นๆไม่ได้คุณภาพอะไรต้องขออภัยด้วยครับ ผมก็ทำได้ง่ายๆนะไม่ได้ทำอะไรยากๆนะครับถ้าเกิดว่า กล้องมือถือของใครหลายคนเนี่ยมีคุณภาพที่ดีนะครับ อาจจะเป็นกล้องตัวหลาย 2-3 หมื่นอะไรเงี้ย ความชัดอะไรตรงนี้อาจจะไม่ค่อยเป็นปัญหาก็ได้แต่ของผมเองเนี่ยผมใช้ Samsung นะครับราคาหมื่นนิดๆนะครับ โฟกัสก็กลางๆนะก็ถือว่าคุณภาพกลางๆผมก็ถ่ายและผมเองก็ไม่ได้ถ่ายเก่งอะไรนะครับก็ถ่ายส่งผ่านบ้างไม่ผ่านบ้างแต่ว่ามันมีภาพแนวหนึ่งที่ยังไงโดยส่วนใหญ่ 90% ผมส่งผ่านแน่นอนนั่นก็คือภาพแนว background blur ที่ทุกคนเห็นกันแต่ทุกคนจะเห็นบ่อยๆว่าผมจะถ่ายกับกล้องเลนส์นะ background blur แต่วันนี้ผมจะมาถ่าย ภาพ background blur ตรงนั้นเนี่ยด้วยกล้องมือถือแล้วส่งผ่าน ให้ทุกคนดูกันนะครับ จะได้เป็นทางเลือกให้มือใหม่นะครับ ใครก็ตามที่มีแค่มือถือแล้วอยากสร้างรายได้เนี่ย ด้วยภาพเนี่ย ทำตรงนี้ได้นะครับ เพราะมันก็ขายได้เหมือนกัน ผมก็ทำ background blur ด้วยมือถือส่งขายไปบ้างก็ขายได้บ้างเหมือนกันนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าผมจะถ่ายอะไรนะฮะ สิ่งที่ผมจะถ่ายนั้นก็ไม่ได้อยู่ใกล้ <laughs> ไม่ได้อยู่ไกลตัวเลยนะฮะนี่เลยครับผมก็คือหมอนใบเดียวแค่นี้เลยอยู่ในห้องเลยเนี่ยผมอยู่ในห้องนะผมไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ยผมอยู่ในห้อง นะครับตัวนี้ตัวเดียวเลยอ่ะผมก็จะถ่ายแค่นี่สีน้ำเงินตรงนี้ของมันเลยนะ นี่แค่นี้พยายามทำให้มัน เรียบๆถ้าทำเรียบๆส่วนใหญ่ที่ผมขายเนาะ ถ้าเราทำเรียบๆอย่างเงี้ยมันโอกาสที่ เขาเรียกว่าอะไรภาพมันคลีนๆอ่ะมันจะทำให้ขายได้ง่ายกว่าเนาะสำหรับเว็บ Shutterstock นะฮะเดี๋ยวผมกดถ่ายนะครับ โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ถ่ายภาพ หมอนเรียบร้อยแล้วนะครับพื้นผิวหมอนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันในโปรแกรม Snapseed นะครับเพราะว่าการถ่ายแบบนี้ผมจะใช้โปรแกรม Snapseed ช่วยนะครับและมันสามารถที่จะใช้ได้นะครับ ไปดูกันเลย ตาโปรแกรม Snapseed นะครับเป็นรูปใบไม้นะครับ เดี๋ยวเรากดเข้าไปเลย มันจะขึ้นหน้าตาอย่างนี้นะครับทุกคนสามารถโหลดมาได้และมันสามารถใช้ได้นะเป็นโปรแกรมฟรีด้วยนะครับกดแตะที่เครื่องหมายบวก1ครั้งนะครับ หลังจากนั้นก็เลือกภาพเมื่อกี้โอ้โหภาพนี้ที่ผมถ่าย noise เยอะมากนะครับถ้าส่งแบบนี้ไม่มีทางผ่านแน่นอนนะฮะ แล้วหลังจากนั้นผมไปที่เครื่องมืออันนี้แล้วผมไปที่ เมนูที่เขียนว่า ฟังก์ชันที่เขียนว่า lens blur เห็นไหมครับ อันนี้ หลังจากนั้นมันจะใช้นิ้วแตะนะฮะนี่นิ้วแตะความเบลอนะครับผมก็ ใส่ไปสุดเลยหลังจากนั้นผมใช้2นิ้วนะครับนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ในการย่อ ย่อลงอ้าวหายไปไหน ขออภัยเอาใหม่ นะฮะ อันนี้เนาะเราปรับมาแล้วเราก็ย่อมันลงมาอย่างนี้แล้วเราก็ดึงผมจะดึงมาข้างหนึ่งอย่างนี้ก่อน แล้วมันจะทำให้ข้างขวาล่างเราเนี่ยมันจะเบลอน้อยสุดเพราะฉะนั้นเราต้องซ้ำไปอีกรอบหนึ่งพอเราได้อย่างนี้ปุ๊บเรามาที่เครื่องมืออีกรอบหนึ่ง ไปที่เลนส์เบลอเราก็ปรับสุดเหมือนเดิมหลังจากนั้นเราก็ย่อมาเหมือนเดิมแต่รอบนี้เราเอาไปไว้ด้านนี้บ้างให้มันความเบลอมันเท่าๆกันแค่นี้เราก็เริ่มจะได้นะฮะแต่ถ้าใครที่รู้สึกว่า อยากปรับแต่งให้มันเด่นนิดนึงนะฮะ ก็เดี๋ยวลองดูผมก็ ไปที่ปรับแต่งภาพเดี๋ยวผมจะเพิ่มความสว่างดูดิ เป็นไงบ้างอะไรเงี้ย มืดหรือสว่างเนาะ ถ้าสว่างเนี่ย ผมกลัวว่าถ้าเราเร่งอย่างนี้เกินบางทีคุณภาพ raster มันไม่ได้เนาะมันเหมือนการเร่งแสงเกินไป เพราะฉะนั้นเราปรับพอประมาณนะฮะ หรือตอนที่เราถ่ายเนี่ยเราพยายามเซตให้มัน เป๊ะๆหรืออาจจะใช้ไฟแฟลชไฟฉายนะส่องไปให้มีแสงเกิดลักษณะเด่นสักจุดหนึ่งมันจะกลายเป็นภาพที่มีมิติและก็น่าสนใจขึ้นมานะครับ จากประสบการณ์นะก็ประมาณนี้กดเครื่องหมายถูกนะฮะอันนี้คือผมถ่ายให้ดูคร่าวๆอาจจะไม่สวยมากต้องขออภัยด้วยนะฮะ แล้วก็กดส่งออกนะฮะแล้วก็กดบันทึกครับ หลังจากนั้นเนี่ยคุณก็สามารถเอาภาพตรงนี้นะครับ ไปส่งในแอป Shutterstock ได้นะครับ ถ้าใครที่ยังไม่รู้นะครับแอป Shutterstock มันมีอยู่นะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนี่ตัวนี้เลยสำหรับมือถือนะครับ ไม่ได้มีแค่เว็บไซต์นะครับ เวลาอัพเดี๋ยวผมทำให้ดูเวลาอัพนะครับ เวลาอัพเราก็เดี๋ยวนะ ผมก็ไม่ได้ส่งนานแล้ว นี่ผมกด ใช่เรากดที่เครื่องหมายลูกศรชี้ขึ้นบนอันนี้ แล้วก็เริ่มต้นที่นี่ แล้วก็เราไปที่คลังภาพนะฮะ สมมุติว่าอันนี้เนี่ยมันก็โหลดให้ รอนิดนึงกดติ๊กไปที่รูปภาพ หลังจากนั้นก็ใส่คำอธิบาย ซึ่งผมก็ไม่กักนะครับคำอธิบายผมก็บอกไปเลย ภาพแนวนี้เป็นภาพแนวไล่ระดับสีนิดนึงก็ มีคำว่า gradients นะครับ หรือ abstract นะครับ หรือว่า blur นะครับ background texture ใส่เข้าไปได้เลยนะฮะ degrade ก็ใส่ได้นะครับ เป็นคำมันแปลว่าลดระดับนะครับ degrade อะไรอย่างเงี้ยก็ soft smooth เราก็ลองวางเรียงเป็นประโยคนะครับ หรือถ้าคุณจะเอาประโยคไทยนะครับ ผมก็แนะนำว่าเขียนว่าภาพพื้นหลังไล่ระดับสีเทาดำอะไรอย่างเงี้ยได้ นามธรรม เบลอนุ่มสำหรับสร้างเว็บไซต์สำหรับภาพประกอบอะไรก็ว่าไป มันจะอยู่ในหมวดนี้นะฮะ แล้วเราก็ใส่ keyword ในคำค้นไป หมวดหมู่ที่ผมใส่นะครับ ผมจะใส่เป็นภาพพื้นหลัง แล้วก็นามธรรมแค่นั้นนะฮะ ก็เสร็จสิ้น แล้วทุกคนอย่าลืมนะครับ ติ๊กเป็นภาพประกอบนะครับ ถ้าส่งแบบเบลอๆอย่างนี้ แล้วไม่ได้ติ๊กภาพประกอบ เราจะส่งไม่ผ่านนะฮะ หลังจากนั้นใส่ข้อมูลไปคุณก็กดส่งนะครับ รับรองว่าโอกาสผ่าน เกิน 50% ขึ้นไปแน่นอนนะครับ วันนี้ก็เอามาฝากแค่นี้ สวัสดีครับ